สวัสดีค่ะทุกท่าน เห็นบัตรประชาชนที่ฉันถืออยู่นะคะ ดิฉันจะแนะนำว่าบัตรประชาชนใบเดียว สามารถใช้บริการอะไรได้บ้าง ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วค่ะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ นั่นคือการวัดความดัน เพียงเราสอดบัตรประชาชนเข้าไป ถ้าท่านเคยมีประวัติ หรือเคยมาใช้บริการก่อนหน้านี้ ชื่อนามสกุลของท่านก็จะขึ้นเลย และข้อมูลก็จะถูกดึงเข้าสู่ระบบ HIS หรือฐานข้อมูลอัตโนมัติของโรงพยาบาลค่ะ เช่นเดียวกันกับการชั่งน้ำหนักนะคะ เพียงเราสอดบัตรประชาชนเข้าไป ข้อมูลก็ถูกส่งเข้าสู่ระบบอัตโนมัติเช่นกันค่ะ ตู้ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นตู้คีออสสามารถใช้ตรวจสอบสิทธิ์ และถ้าเราเป็นผู้รับบริการที่มีการนัดหมายไว้อยู่แล้ว วิธีการใช้งานรับบัตรคิวตรวจง่าย ๆ ค่ะ โดยเพียงเราสอดบัตรประชาชน และยืนยันตามหน้าจอด้วยขั้นตอนง่าย ๆ ก็จะได้รับกระดาษบัตรคิว และเราก็สามารถรอเวลาตรวจตามช่วงเวลาที่นัดหมายไว้ โดยที่ไม่ต้องไปห้องบัตรค่ะ เมื่อเราตรวจเสร็จมาถึงขั้นตอนการชำระเงิน ก็สามารถใช้บัตรประชาชนชำระเงินผ่านตู้จ่ายเงินอัตโนมัติได้เลยค่ะ Line SCPH Connect เพียงแค่ลงทะเบียนครั้งแรกครั้งเดียวในสมาร์ทโฟน ใน Line SCPH มีหลาย option ส่วนอื่นเมื่อโหลดแล้วให้ทดลองใช้กันนะคะ ขออนุญาตแนะนำเพียงบางส่วนนะคะ Line SCPH จะมีบริการแสดงข้อมูลแลบตอนเมื่อเราเจาะเลือดตรวจ พอผลแลบออกจะมีข้อมูลมาแจ้งว่าผลแลบออกแล้ว เราจึงค่อยเดินไปห้องตรวจทำให้เราสามารถไปทำอะไรก็ได้ก่อนผลแลบออกทำให้สะดวกขึ้น หรือเมื่อกลับบ้านแล้วอยากดูผลอีกครั้ง ก็สามารถเปิดดูผลย้อนหลังได้ตลอดเวลา Line SCPH สามารถทำการนัดหมาย ตรวจคลินิกทันตกรรม หรือนัดหมายแพทย์แผนไทย นัดหมายคลินิกพิเศษเฉพาะทางนอกเวลาราชการ และแนะนำอีกบริการ เวลาเรามีข้อสงสัยในบริการเราสามารถพิมพ์คำถามทิ้งไว้ จะมีทีมงานมาช่วยตอบคำถามข้อสงสัย
รู้จัก SCPH Connect โรงพยาบาลทางช่องทางไหนคะ
มีน้องน้องที่เคาน์เตอร์เขาแนะนำเราว่า ให้จองทางออนไลน์ได้แต่เราก็ต้องเป็น connect กับออนไลน์ที่นี่ก่อนค่ะ
ขั้นตอนของการใช้ระบบนี้ขั้นตอนของการจองด้วยวิธีทันตกรรมนี้นะคะ ยุ่งยากซับซ้อนคิดว่าประชาชนทั่วไปสามารถทำได้ไหมคะ
ประชาชนทำได้ค่ะเราเข้าไปเช็คดูในไลน์ของโรงพยาบาลว่าวันนี้มีใครจองเยอะไหมถ้ามีคนจองเยอะเราก็จะไม่ได้คิวถ้าไม่มีคนจองเยอะเราก็จองเลยค่ะ
ไม่ยุ่งยากซับซ้อนหรือยุ่งยากซับซ้อนคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะไม่ยุ่งยากค่ะ
เห็นละค่ะเข้ามาได้ หนูคิดว่าการใช้ HOSxP กับการใช้ Neo มีข้อได้ข้อดีหรือข้อเสียต่างกันยังไงคะ
การใช้ Neo Hot คือเราสามารถใช้ระบบ Neo ควบคู่กับการใช้ในแท็บเล็ตแล้วก็สามารถที่จะไปเดินดูผู้ป่วยได้เลย ตัว unit dose ก็คือจะสะดวกต่อการจัดยาคือจะมีการจัดยามาให้แล้ว แล้วก็พยาบาลสามารถตรวจสอบโดยการยิงบาร์โค้ดได้เลยค่ะ มันก็จะทำให้ลดเวลาในการให้การพยาบาลคนไข้ แล้วก็การตรวจสอบยา